วันนี้นะครับเรามาพบกับนะครับแทรกเตอร์ L Limited Edition นะครับ ตอนนี้นะครับ เข้ามาถึงที่คูโบต้าเจริญชัย แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นคันแรกนะครับ คันนี้นะครับจะไปจัดอยู่ที่ในงานนะครับ ครบรอบ 45 ปีคูโบต้านะครับ ที่โรงแรมบ้านสวนคุณตานะครับ วันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับ ไปดูตัวจริงได้นะครับที่ในงานนะครับผมรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นสีนะครับ Metallic Edition นะครับ Lava Orange นะครับ ตอนนี้อยู่ในสต็อกนะครับ สีก็จะเป็นแดงๆนะครับ เวลาอยู่ในร่ม แต่ถ้าเวลาออกแดดนะครับ ก็จะเป็นสีแบบส้ม ส้มมากๆนะครับ ล้อดำด้วยนะครับ ดูปกตินะครับ ปกติก็ส้มเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ จะเป็นถ้าอยู่ในร่มเหมือนสีแดงนะครับ ออกแดดน่าจะสีส้มนะครับ ไปพบกันนะครับในงานวันที่ 20 นะครับผมไปดูสินค้าตัวจริงได้นะครับ ขอบคุณครับ